สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ IO FRAME SHIDEN หรือ IO FRAME SHIDEN ก็ได้นะฮะ มันเรียกได้สองชื่อน่ะ มีเรื่องบอกก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ ถ้าใครเห็นคอมเมนต์จากทางคนต่างชาตินะฮะที่พิมพ์ภาษาอังกฤษลงไปนะฮะ ใครตอบแทนผมได้ ช่วยตอบแทนให้ผมเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมอ่อนภาษาอังกฤษจริงๆครับ เนื่องด้วยที่ว่าคลิปที่ผมทำเนี่ยมันอาจจะเร็วเกินไปมั้ง ทางช่องของที่เขาติดตามอยู่ เลยยังไม่ได้ทำ แต่ว่ามา search เจอของผมก่อน เอ่อแล้วก็จะมีคำถามหรือ คำติชมอะไรบางอย่างที่ผมตอบไม่ได้ เพราะว่าผมอ่อนภาษาอังกฤษจริงๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะที่ เอ่อให้ข้อมูลมา ถ้าผมแก้ไขไปในคลิปวิดีโอได้เนี่ยผมจะแก้ไขให้ทันทีนะฮะ สำหรับที่เป็น gundam โปรไฟล์รู้สึกว่าข้อมูลผมจะไม่แน่นพอ ผมอยากให้ทุกคนมองว่า channel นี้เป็น channel ของเพื่อนๆทุกๆคนนะฮะ ที่ช่วยเข้ามาให้ข้อมูลให้ผมแล้วกันนะครับ ยังไงเราก็เติบโตไปพร้อมกันนะฮะผมเริ่มมาจากศูนย์คนที่ไม่มีคนดูเลย นะฮะศูนย์ผู้ติดตาม จนวันนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนนะฮะ ทุกคนคือเจ้าของ channel นี้ครับ ช่วยกันตอบคำถามหน่อยแล้วกันนะครับหรือ <coughs> ขออภัยหรือให้ข้อมูลมา ถ้าผมให้ข้อมูลผิด โอเคนะครับ มา เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับเจ้า IO FRAME SHIDEN เนี่ย ผมพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะว่า ควรไปซื้อเลยแหละเพราะว่า ทรงแล้วก็ดีไซน์แล้วก็ของแถมที่ให้มาเนี่ย เฮ้ยผมชอบเลยแหละชอบมากกว่าเอ่อ Legend Race หรือ เอ่อฮิวโก้หรือ เอ่อ gundam กูชิออนรีเบกด้วยซ้ำไป ถึงแม้ว่ามันจะดู ด็อกแดกกว่าก็ตาม ซึ่งมันราคาเท่ากันด้วยฮะ โอเคเรามาดูกันที่ตรงนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวไปพร้อมกับ part เสริมที่มากับกล่องของ Option Set กล่องที่หกแล้วกันนะฮะ สำหรับตัวหน้ากากเนี่ย สามารถขึ้นลงได้แบบนี้นะฮะ แล้วที่หลังหัวเราจะเห็นว่ามันจะมี รูอยู่ ซึ่งตัวรูเนี้ย มันก็จะเป็นเสาอากาศที่มาจากกล่องนะฮะของ Option Set เหมือนกันซึ่งรีวิวก่อนหน้านั้นผมได้ทำไปให้ดูแล้ว มา สำหรับหัวนะฮะก็จะขยับได้ ขึ้นลงแค่นี้นะฮะ หักซ้ายหักขวานะฮะแล้วหมุน หมุนได้โดยรอบ โอเคเลยแหละ ตัวหน้าอกขึ้นลงนะฮะ ได้อย่างนี้เลยถ้าเราถอด backpack ออกมันจะขยับได้มากกว่านี้เพราะว่าตรงนี้มันจะติด backpack เห็นไหมฮะ ติดแบ็คแพ็ค โอเค ตรงหน้าอกตรงเนี้ยจริงๆแล้วขยับได้นะ ชิ้นในเนี่ยเห็นไหมฮะ ชิ้นในขยับได้ ผมชอบนะ ทรงนี้ถ้าใครไปโมดีๆนี่มันเป็นหน้าเสือได้เลยนะ หน้าสิงโตอ่ะ ตรงหัวไหล่นะครับ ขยับได้นะฮะ ตาม ตามรุ่นของ เอ่อ เฟรมทั่วไป แขนนะครับ หมุนได้รอบนะฮะ ตรงนี้ก็หมุนได้รอบเช่นกันครับ ข้อศอกครับ พับลงได้ติดตรงนี้นะฮะ ข้อมือครับ แน่น แน่นหนาทีเดียว หมุนได้โดยรอบครับ มือมีมาให้แค่คู่เดียวนะฮะ อ่า หลุดแล้ว แต่ตรงนี้มันยังไม่ใช่จุดที่เราจะต้องกังวลนะ เดี๋ยวจะมีจุดที่ต้องกังวลอันหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งไม่ชอบเลยแหละ โอเค กระโปรงนะฮะ ขยับได้แค่ขึ้นลงแค่นี้นะฮะ อะไรเอ่ย หลุด กระโปรงอีกข้างหนึ่งหลุดซะงั้นนะ เพราะว่ามันเป็นแค่จอยแบบนี้ฮะ แล้วก็หมุนได้แค่นั้นเอง แล้วก็มันไม่มีอะไรค้ำเลย เอาจริงๆแล้วอ่ะ ตัวเอวนะครับ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ ในลักษณะของบอลจอยปกตินะฮะ กระโปรงหน้าขยับได้นะครับ กระโปรงหลังขยับไม่ได้นะฮะ แต่ว่าจะมีจอยมาให้อันนึงสำหรับใส่อาวุธ เห็นไหมฮะ จอยสำหรับใส่อาวุธ ขานะครับ หมุนได้รอบ หัวเข่านะฮะ หมุนได้เท่านี้นะฮะ เตะไปด้านข้างนะครับ ยกมาด้านหน้านะฮะ เตะไปด้านหลังครับ จุดอ่อนที่สุดของตัวนี้ก็คืออยู่ที่ข้อเท้านะ ถ้าเราดึงมาสุดแล้วเนี่ย ตัวนี้มันจะหลุดทันทีเห็นไหมครับ เนี่ยหลุดแล้วเนี่ย คือฉะนั้นตอนเล่นเนี่ยต้องระวังตรงนี้ที่เดียวเลย เพราะว่า ข้อเท้าทำมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ มันไม่มีจุดอะไรให้ยึดมากเลยครับ คือตอนเล่นนี่ต้องระวังเลย ตรงนี้จุดจุดนี้จุดเดียวเลยจริงๆ แต่ก็ถือว่าในการประกอบมาถือว่าง่ายนะฮะตัวนี้ใช้เวลาประกอบไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะจริงๆแล้วอ่ะ แล้วตัวรูปทรงนี้ผมว่า โอเคนะ ชอบเลยแหละ มา เรามาดูกันที่อาวุธดีกว่านะฮะ ชิ้นแรกเลย เอ่อ ชิ้นแรกครับ ในคู่มือมันจะเขียนว่า ปาติ ปาติซัน ปาติอัน อะไรสักอย่างนะครับ ปาติอันส์ ปาติซัน อะไรสักอย่าง ซึ่ง เอ่อ ยืดได้หดได้ นะฮะ เป็นลักษณะแท่งเหล็กตามสไตล์การสู้ของหุ่นในภาคนี้นะครับ ชิ้นที่สองนะครับ เป็นไรเฟิล นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษ แล้วก็โล่ชิ้นเล็กนะฮะ ซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นสนับมือนะฮะสำหรับภาคนี้ เป็นเออถุงมือถุงมือ ในคู่มือเขียนว่ามันคือถุงมือ แต่จริงๆมันคือโล่ชิ้นเล็กนะฮะ ใช้คู่กับเจ้าตัวปาติซัน แล้วก็โล่ใหญ่เอ่อโล่ใหญ่เนี่ยเขามีชื่อเรียกนะคะ ในคู่มือเขาเขียนว่า Riot Shield เป็น ขนาดเทียบกับตัวแล้วถือว่าใหญ่มากเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับ part เสริมพิเศษนะฮะ ที่มาในกล่องของ Option Set ที่หกนะฮะ ก็จะคือ Blade Bat นะฮะ ที่เป็นของเจ้าตัว IO FRAME SHIDEN นะฮะ แล้วก็จะมี หน้ากากนะครับที่เป็นสองเขานะฮะ หน้ากากที่เป็นสองเขากับ หน้ากากที่เป็นหนึ่งเขา นะฮะ แล้วก็ จะมี เสาอากาศที่เสียบด้านหลังหัว เห็นไหมฮะ ชิ้นเล็กนิดเดียว แต่ว่ามันอยู่ในกล่องของ Option Set นะครับ แล้วก็ตัวจอยที่ติดด้านหลัง ซึ่งไว้สำหรับติดเจ้า เอ่อ Blade Bat อันนี้ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ดู action นะฮะ แล้วก็การใส่อาวุธกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราเอาเสาอากาศนะครับ มา ใส่ที่เจ้าหัว ของ Shiden กันดีกว่า อ่า เรียบร้อย แหม กล่องธรรมดาแค่เสาอันเดียวก็แถมมาให้ไม่ได้เนาะ Bandai เนาะ ถอดหน้ากากออกนะฮะ แล้วก็ ใส่หน้ากาก อันใหม่เข้าไปนะครับ นี่จะเป็นหน้ากากสองเขา อ่า ก็จะเท่ แล้วก็เปิดหน้ากากได้เช่นกันนะฮะ อันนี้ถ้าเอาไปโมนี่คงเท่น่าดูเลยนะ เป็นแบบลักษณะ เหมือนหมาตำรวจ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้ากากหนึ่งเขา นะครับ เลื่อนขึ้นด้านบนได้เช่นกัน อันนี้แน่นหน่อย ไปไป ใส่อาวุธเราก็ ง่ายๆครับ ถอดมือมา อีกฝั่งหนึ่งเราก็มาใส่เจ้าตัวโล่ชิ้นเล็กอันนี้แล้วกันนะครับ อ่า เราก็จะได้ อ่า ที่เขาคู่กันแล้ว ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะฮะ อาวุธชิ้น อาวุธคู่แรกนะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ชิ้นที่สองนะ เดี๋ยวเราจะ ถอดมือออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เราจะมาใส่มือติดกับที่โล่นี้นะฮะ เหมือนเดิมครับ แงะมันออกมานะฮะ ติดมือนะฮะ เข้าไปที่โล่นะครับ
ใส่ หลังมือลงไปนะครับ
ก็ ใส่มือคืนลงไปครับ แล้วก็นำที่เป็นจุดตรงนี้นะฮะ ใส่เข้าไปในรูตรงนี้ครับผม ตอนนี้ก็จะได้ท่าถือโล่แล้ว จึ๊บ แล้วอีกข้างหนึ่งเราก็ เสียบไรเฟิลลงไป ก็จะได้ action ในแบบ แบบนี้ อ่า เรียบร้อย กับการเก็บอาวุธนะฮะ ชิ้นนี้ เราเก็บได้สองที่นะฮะ ก็คือ จากตัว backpack ด้านข้างนี้นะครับ หรือไม่ก็ เก็บไว้ตรงที่หลังกระโปรงนะฮะเพียงเราเปิด เปิดกระโปรงนี้ขึ้นมานะฮะแล้วเราจะเห็น มีร่องตรงนี้ใช่ไหมครับเราเสียบ ให้ตัวเนี้ย ให้ตัวตรงหลังกระโปรงเนี่ย ค้ำและงับมันลงไป มันก็จะเป็นที่เก็บ ได้เช่นกันเช่นเดียวกับ ไรเฟิล นะครับ ไรเฟิลก็จะมี รูตรงนี้นะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ ให้ให้มันเก็บตรงที่ค้ำพอดี นะฮะ เข้าร่องเสียบให้เข้าร่องสักครู่นะฮะ เข้าร่องแล้วก็ จะได้ที่เก็บไรเฟิลในลักษณะแบบนี้ครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าจะเก็บเบสแบทนะฮะ เราก็ถอดจอยมานะฮะแล้วใช้จอยของทาง เบสแบทเองนะฮะเสียบเข้าไปครับ ก็จะเก็บเบสแบทได้เช่นกันครับ อีกฝั่งแล้วก็ เก็บแบบนี้เลยปึ๊บ แล้วเราก็ใส่ไรเฟิล ก็ ใส่โล่ชิ้นเล็ก นี่มัน Full Armor ชัดๆ เห็นไหมฮะ อุปกรณ์ครบเลย ทั้งตัว เห็นไหมฮะ คุ้มที่จะซื้อนะฮะ ผมว่ารีบเลยซื้อเลยดีกว่าครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะยังมีอยู่นะฮะ โอเคครับ ขอจบ การรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ